สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันให้เสี่ยก้อก่อน เอาน้ำมันไฮดรอลิกมาครับ ยังไม่ได้ให้แกเลย
เอานี่ไปทำไปแล้วนะ
อันนี้ <laughs> เป็นนุ่นให้รอยกลับคืนให้รอยกลับคืนนะ
งงใครงงเลย
เอาน้ำมันก่อน โอ้ย2 ขวด น้ำมันดำมันขาดครับ ขวดหนึ่งอีกขวดหนึ่ง โอ้ แซกเปิดร้านหน่อย ช่วยหน่อย เอาไปให้เจ๊ก็
มันดำทิ้งหมด
ฮะ
มันว่าดะใส่ดำจนติด เบียร์อะไรตกลง ไม้เบียร์เสืออะไรเต็ม
ใช่ไหม
มาถึงดะเลยเปล่า หมดขนาดนี้
โอ้
ยังไงหนูรถไถ กินตอนนี้
ขีดน็อตอีกแล้ว <laughs> ขีดแต่น็อตนะ
ดำเลยไหม
ดำเลยดำเลย
ฮะ
ดำเลยดำเลย
รั่วไปตรงนี้ แตกหรอ
ไม่แตกหรอก เดี๋ยว ฮะ เซ็ก ยกอีกยกอีกยังไม่หมด ไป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  จะไปบอกแกก่อน โอ้ย สุดได้เนี่ย จอดก่อน จอดก่อนจอดก่อนโอ้ เดี๋ยว โอ้ยเจ้าเดี๋ยวเนาะ จอดเลย เอานี่เติมก่อนเด้อ
มาไกล
เอาเนี่ยเติมใส่ดำก่อนเด้อแล้วค่อยเอาไอ้ ขวดนั่นเติม นั่นน่ะเห็นป่ะ3 ขวดนั่นน่ะ ของห้านี่แหละเติม ใส่นี่ อันนี้ใส่อันนี้เอาน้ำมันเฟื่องถ่ายใส่ก่อน มันจะลือๆนะ ก็ เดี๋ยวผมตั้งไว้ทั้งกันแท้เด้อ เอาไฮดรอลิกมาให้เสียเกาะครับ เซ็กนับลงเลย นาเซ็กนาเซ็ก <coughs> อันนี้จะเป็นแฝดน้องน้ำเขียวนะ แฝดน้องน้ำเขียว เนี่ย เต็มแล้วเต็มแล้ว โอ้ ใส่เยอะมาก ไป โอ้ลมแรงครับลมแรง ย้ายมาทั้งทีมงานเลยครับมาเอามาทั้งทีมงานเลย ลมแรงมากเลย มีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะ เนาะ แรงจัดลมแรงจัด เนี่ย โอ้โหน่าจะอยู่นี่เป็นเดือนนะ เป็นเดือน เดี๋ยวจะลงขุดไปขุดอีกชั้นหนึ่งครับ ไม่มีดินเหนียวเลย เป็นแต่ดินแบบนี้เลยครับ เอาไป โอ้ ตัวนิ่มๆออกตัวนิ่มๆ เสียดี แกว่าจะเช็คปั๊มดูตอนเย็นๆครับตอนนี้มันโหลดนะ ว่าจะ ต้องเช็คปั๊มดูนะพี่น้อง ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย